สุกแล้วครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ตีนงัวครับพี่น้องมื้อนี้ตีนงัว พากินตีนงัวครับหูก็มีด้วยพี่น้องหูหาง คุณครับคุณซุ่มเผาแล้ว ตีนใหญ่ๆครับโอ้ยเฮ็ดเมนูยังกินดีพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อืม เมนูซุปตีนงัวเอาซุปหางวัวครับ นี่ครับพี่น้อง วิธีขูดขนตีนงัวด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับขูดขนตีนงัวครับใส่แก๊สล้นเลยครับพี่น้อง ใหม่ๆเลยครับ ต้นใหม่ๆแล้วก็ขูดออกด้วยพี่น้องเด้อ ไม่ดำเปื่อยๆแล้วขูดให้เบิ่งครับ นี่ขูดออกครับนี่ นี่ครับส้มขูดแล้ว เออได้เผาอีกครับนี่แบบนี้ ไปเรื่อยๆครับหลายคาอยู่มือนี่ <laughs> นี่ครับ วิธีขูดขนตีนวัว ขูดขนวัวครับ นี่ครับพี่น้องตีนงัวที่เฮาเผาแล้วเฮาก็มาแช่น้ำไว้ด้วยพี่น้อง แช่น้ำไว้เป็นชั่วโมงหนึ่งครับนี่ แล้วก็มาขูดออกครับเดี๋ยวมันสิออกของมันเองครับ แช่น้ำครับ นี่ครับ ขูดออกครับตัวนี้ว่าในใหม่ไปไหนต้องเผาอีกนิดนึง เผาใหม่ๆสังเกตเบิ่งตัวนี้ครับนี่ เห็นไหมครับออกเลยครับ ดำๆออกเบิดครับเทคนิคแช่น้ำด้วยพี่น้อง เผาไฟและแช่น้ำตัวใดบางขูดบ่ออกเขาก็แช่เขาก็เผาอีกลนไฟอีกรอบหนึ่งเห็นเพิ่งจะรอบแรกครับนี่ลนไฟรอบแรก เอาครับ นี่ครับพี่น้องขูดเสร็จแล้วครับทำความสะอาดแล้วก็พร้อมหนึ่งแล้วครับซุ่มนี้ นี่ครับ ยังเหลืออีกหลายด้วยพี่น้องเต็มหม้ออยู่ นี่ทำความสะอาดแล้วครับซุ่มนี้ ยังเหลืออีกนะครับแช่น้ำมันครับค่อยๆขูดไปวิธีการเห็ด นี่ครับ เอา นี่ครับพี่น้องว้าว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  นึ่งตีนวัวมูวี่ สุกแล้วครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ